อ่าหลังจากที่เราประกอบนะครับพนังหรือปีกข้างด้านนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะมาประกอบฝั่งนี้นะครับก็ทากาวนะครับตั้งแต่จุดที่เราตอกเย็บแนวกึ่งกลางตัวนี้นะครับแนวเส้นของตัวนี้นะ ขึ้นไปนะครับเดียว กาวจนแห้ง ตรงนี้ด้วย นะครับนิดเดียว อุ้ย นึกว่าทาผิดข้าง ตรงนี้นะ กลัวมันจะหลุดก็ประมาณหนึ่งสี่นะครับ นะครับดังนั้นฉะนั้นถ้ากลัวว่าหนังหนังนะชนิดไหนที่มันจะหลุดนะฮะหน้าหนังก็ ขูดผิวหน่อยนึง จับตัวนี้นะครับ จับตัวนี้ฮะ ให้เท่ากับตัว ด้านบน ของตัวชิ้นงานด้านมุมด้านนี้นะฮะมุมด้านนี้นะฮะ จับตัวนี้ให้เรียบ นะครับผิวตรงนี้นะครับจับให้ตรงนะครับให้เรียบ ข้างหนึ่ง ฉะนั้นทักษะงานประดิษฐ์นะครับจะช่วยได้ในการจับตัวชิ้นงาน
ได้ได้
ดังนั้นเราก็จะตอกนะครับซึ่งการตอกนั่นน่ะมันก็เหมือนกันนะครับเวลาที่เราจะตอก
เอาแล้ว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 ไป
ไปตรงนี้เราต้องไม่ต้องไม่ต้องไปคำนึงฮะตัวนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับไม่ต้องไปคำนึงนะครับมันจะไม่สุดนะฮะเอาต่อจากแนวที่เรา เย็บตัวกึ่งกลางมันมา
ขอโทษมันยังตรงนี้ ตรงตรงนี้มันสวย
ไม่รอย ได้แล้วเรียบแล้วนะ
แล้วแล้วเราเย็บไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
นะฮะ
อ๋อเรายังไม่ได้เย็บเนาะ
แล้วต้องเย็บเรายังเรายังกำลังประกอบอยู่ ครับตัวนี้อาจจะตอบยากหน่อยหนึ่งแม่นิ่มเอาตัวซี่ตอกของแม่นิ่มมาสีชมพูครับ
เราตอกก่อนไม่ได้
<coughs> ไหน
ไม่ได้ใช่ไหมถ้าเราจะตอกก่อน
ถ้าเราจะตอกก่อนมันจะตอกไม่ได้เพราะว่าเราตอกก่อนมันจะต้องตอกสองชิ้นมันจะต้องตอกแยกชิ้นตะเข็บมันจะไม่เท่ากันอันนี้คือถ้าเราจะตอกแยกชิ้นไปว่าตอกพนังครั้งหนึ่งแล้วก็ตอกชิ้นนี้ครั้งหนึ่งได้นะครับนั่นคือทักษะของที่ ปกติผู้หญิงก็จะให้ทุกคนจะรู้แนวตะเข็บในการตอกไงถ้าทุกคนตอกหนึ่งแปดเหมือนกันหมดแนวตะเข็บหนึ่งแปดเหมือนกันเลยฉะนั้นในการตอกแยกชิ้นแปลว่าคุณจะต้องตอกริมนี้หนึ่งแปดต้องต้องตอกตั้งแต่บนลงมาข้างล่างตั้งแต่บนลงมาข้างล่างแยกชิ้นได้เวลาเย็บปุ๊บริมทั้งสองข้างตัวนี้มันจะต้องเสมอกัน มันจะไม่มีความเหลื่อม แต่ถ้าเรายังแม่ยังเรายังไม่แม่นในการตอกแยกชิ้นครูเก่งเลยจะต้องให้ประกบแล้วตอก
ติดกาวเลย
แล้วมันถึงจะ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 ตรงกว่านะฮะอันนี้คือคือในส่วนที่เก่งเป็นห่วงว่าถ้าสมมุติว่าให้
ตัวทำไปเยอะเลยแล้ว
ให้ตอกแยกชิ้นเนี่ยมันจะมีปัญหาสำหรับ
เออ
สำหรับเราที่เรียนใหม่
หัวอะไรตอนนี้
นะครับตรงนี้ฉะนั้นดูนะถ้าตอกแบบนี้ยากบางคนอาจจะพลิกมาตอกด้านนี้ก็ได้นะครับตอกตั้งแต่มุมตรงนี้ตอกด้านในอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไหนไหนไหน
ตอกตั้งแต่ตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็ได้แต่ซี่มันจะพลิกมาเป็นอีกข้างหนึ่งแต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ย
หัวของกาวขี้มูก
มันเป็นการเย็บสองเข็มมันจะเหมือนกันทั้งสองข้างแต่ว่าแนวเย็บมันก็จะพลิกตรงกันข้าม อันเนี้ยจะง่ายเนี่ยตอกเนี้ยมาถึงตรงเนี้ยจะง่าย แต่ถ้าเราตอกแบบเนี้ยมันจะยากสำหรับเรานิดหนึ่ง
กาวของง่ายของกาวของที่สุด
นะครับฉะนั้น
กาวตรงนี้แล้วก็ติดตรงนี้เรา
เก่งจะมีอันหนึ่งที่จะให้เอามาตอกนะครับก็คือจะเป็นแผ่น
แล้วเราก็ติดกาวตรงนี้
นู่นแผ่นพลาสติกไม่ไหนแล้วเมื่อวานอ่ะ ใช้แผ่นตัวนี้รองก็ได้ นะครับใช้แผ่นตัวพลาสติกตัวนี้นะฮะ
แล้วก็ติดกาวตรงนี้กาวขี้มูกอ่ะ
แต่ตัวนี้จะอันตรายมากเลยเพราะว่า
แต่เราต้องติดกึ่งกลางถูกไหมไม่เราใส่ของมัน
มันจะพรุนแล้วแต่ว่าเราก็ตอกได้อยู่ ในส่วนตรงนี้
อ๋อถ้า
ถูกไหมแล้วเราพับไปที่หมูนอกถูกไหม
ฉะนั้นแรงไม่นิ่มไม่ได้นะไม่นิ่มต้องตอกอย่าแรงมากมันจะทะลุ
อ่ามันมีกึ่งกลางใช่ไหม
ตอกเลย
กาวขี้มูกกาวขี้มูกคือสองชั้นแล้วคือสองแม่
ทะลุนะครับ
ที่อยู่ข้าง
อันนี้จะตอกง่ายแล้วเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าอย่างนั้นเทียบสองแม่ตอนนี้
ในส่วนของตัว
อืมอ่า
ตัวตัวชิ้นงานเนี้ย
นี่
มันบาง
เพราะว่ามันมีผมใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ
ติดกับติดเข้าไปเขตเสมอก่อนแล้วเราพับลง มันจะเรียบใช่ไหม เราถึงจะติดกาวตรงนี้
แต่ทำไมเราไม่ใช้ซี่ตอกเพชร
เราติดของนี้น้อยเห็นไหม แล้วมาตรงนี้กึ่งกลางแล้วก็
เพราะว่าเราใช้ซี่ตอกตรงนี้แล้ว
ลอก
อ๋อถ้าถ้าเราใช้ซี่ตอกเพชรมันจะง่ายไหมว่า
ใช้ตอกไดมอนด์ก็ง่ายขึ้นเพราะว่าเราตอกด้านไหนก็ได้อย่างที่เพิ่งบอก
ตรงนี้ผมจะพับใช่ไหม มันจะอยู่ตรง แต่ว่า
นะตรงนี้นะฮะก็ตอกตรงนี้
ไส้กรอกมันแบบ
ขึ้น
ที่ต่างจากลงมาทำได้
ถ้าไม่เล็ก
เริ่มเริ่มจากรูเดิม
สวยเนี่ย
เริ่มจากรูตรงนี้ย้ำมากลับมานะครับ
สีไม่สวย สี
ฉะนั้นเวลาที่เราตอกจากขวามาทางซ้ายเราจะไม่ถนัด
ปีนี้ของเขียวนะ
เพราะเราถนัด
ว่า
ซ้ายไปขวาใช่ไหมเราจะต้องดูค่อยๆดู
สวยเนี่ยเหมือนวันนั้นแม่เลยว่ะ หนังใช่ไหมหนังออยนะ ผมไม่เคย นี่หรอ เอามันบาง มีมีราคามันอยู่
ไม่เล็กต้องระวังนะ เพราะว่าแม่เล็กแรงเยอะ
สวยมาก
เดี๋ยวมันจะทะลุ
เราก็ไม่ได้ของ
ลงไปข้างล่าง นะ ก็จะเป็นแบบนี้
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ในไม่ทำ
ของแม่เล็กติดมาก่อนเดี๋ยวเก่งดูให้
ถ้าทำมันก็ตัดแต่ถ้าทำก็ไม่
นะครับก็จะกลายเป็นชิ้นงานมันก็จะเป็นเดี๋ยวเราจะต้องมาเย็บรอบหมดเลย
แพงไม่ลดแล้วเหมือนถ้าเหมือนจะได้อื่น ที่ขอตัวแก้ว